Psytory Podcast เข้าหูซ้ายทะลุหูคุณ
เธอโกหกหรือเธอจริงใจ บอกกันได้ไหม อย่ามาหลอกกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Psytory Podcast เข้าหูซ้ายทะลุหูคุณ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่อยู่รอบๆตัวคุณให้ได้ฟังกันในวันนี้ครับ ใน อี พี นี้นะครับก็มาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาในแนวเพลงที่สดใสร่าเริงนิดนึงนะครับสำหรับคนที่กำลังตกอยู่ในความรู้สึกว่า ตกลงเขาคิดยังไงกับเรานะ หรือว่าไม่รู้เขาคิดยังไงกับเราเลย แต่สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆก็คือสายตามันหลอกกันไม่ได้นะครับ กับประโยคนี้นะครับที่ได้อยู่ในเพลงของอิ้งค์วรันธรนะครับ ซึ่งตอนนี้มียอดวิวไปกว่า ยี่สิบห้า ล้านวิวแล้วนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับก็ต้องตกหลุมรักนะครับกับเสียงใสๆหวานๆนะครับของอิ้งค์วรันธรกับเพลงสายตาหลอกกันไม่ได้นะครับซึ่งในท่อนฮุกนี้นะครับก็ยังพูดถึงในประโยคที่ว่านี้ด้วยนะครับกับคำว่าเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ เพลงนี้ใช่ไหมครับมีท่าทางน่ารักใสๆด้วยนะครับกับสายตาที่ว่ามันเป็นคำพูดแทนของหัวใจนะครับก็เหมือนกับข้อความนะครับที่คนไทยมักใช้กันบ่อยๆนะครับนั่นก็คือคำว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจอันนี้จริงเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่สื่อออกมาผ่านทางสายตาของเราเนี่ยนะครับมันสามารถบอกได้ทั้งอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความต้องการนะครับซึ่งมันเป็นเครื่องการันตีนะครับเหมือนกับที่อิงนะครับได้พูดเอาไว้ว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้จริงๆนะครับแต่ถ้าจะพูดถึงสายตาแล้วนะครับก็คงไม่พ้นถึงเรื่องของอวัจนภาษาหรือว่าสิ่งที่สื่อสารกันผ่านทางท่าทางอะไรแบบนี้นะครับโดยในแง่ของทางจิตวิทยาแล้วนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผลงานวิจัยตรงนี้นะครับได้บอกว่า สายตาเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ถึงสถานะทางอารมณ์ของคนนั้นๆได้ด้วยนะครับ คือยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาที่เรารู้สึกกังวลหรือว่ารู้สึกเศร้าเนี่ยนะครับสายตาของเราเนี่ยมันจะมีการขมวดคิ้วเล็กน้อยครับแล้วก็ดวงตาเราจะหลีเล็กลงนิดนึงแต่ในทางกลับกันถ้าเรารู้สึกร่าเริงสดใสนะครับดวงตาของเรานะครับจะโตขึ้นนะครับไม่ไม่ใช่เบิกโพลงนะฮะดวงตาจะแป้วขึ้นมานะครับเป็นตาแป๋วเป็นประกายแบบนี้นะครับด้วยการยกคิ้วขึ้นนิดนึงนะครับแล้วดวงตาของเรามันก็จะโตขึ้นแล้วก็เป็นความสดใสร่าเริงอะไรแบบนี้นะครับดวงตาของเรานะครับยังสามารถบ่งบอกได้ด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีความสุขในระดับไหน เพราะว่าธรรมชาติของเราแล้วนะครับเวลาที่เรายิ้มอย่างมีความสุขเนี่ยนะครับหางตาของเราเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกถึงระดับความสุขได้อย่างชัดเจนเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นหน้ายิ้มแต่หางตาตกไม่ไม่ได้ยกขึ้นเรารู้สึกว่า คนนั้นยิ้มแปลกๆอ่ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาดูไม่มีความสุขหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเรายิ้มแล้วมีการยกหางตาขึ้นเล็กน้อย เออก็จะดูสดใสขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีความสุขสุดๆไปเลย ยิ้มแบบยกหางตาไปเลย ตาตี่ไปเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะรู้สึกว่าโอ้ยิ้มอย่างมีความสุขมากๆเลยใช่ไหมแต่ว่าครับการที่คนบางคนเนี่ยยิ้มแต่อาจจะไม่ได้ยกหางตายิ้มหน้านิ่งๆ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความสุข บางทีอาจจะตึงโบก็ได้เพิ่งไปเติมโบท็อกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันไปด้วยนะครับ กับการที่เราจะบอกว่าเขามีความสุขจริงๆหรือเปล่า นอกจากสายตาแล้วนะครับที่จะสามารถบอกได้ว่าเรามีความสุขหรือเปล่า รูม่านตาครับ มีการศึกษานะครับพบว่ารูม่านตาเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ร่างกายเราเนี่ยนะครับไม่สามารถควบคุมด้วยความคิด เราไม่สามารถบังคับตัวเองได้ใช่ไหมครับว่ารูม่านตาจงหดรูม่านตาจงหดรูม่านตาจงขยาย เราไม่สามารถทำได้ รูม่านตาจะเป็นการตอบสนองโดยธรรมชาติ อยู่นอกเหนือการควบคุมของความคิดเรา เพราะฉะนั้นรูม่านตาจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดูได้ว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เรารู้สึกตื่นเต้น รูม่านตาของเราจะขยายขึ้นครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพนั้นน่ะชัดเจนได้เต็มตามากขึ้น หรือว่าเราแบบเอ้ยเห็นแบบคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเจอหมีกลางป่ารู้สึกตื่นเต้นรูม่านตาเราก็จะขยายขึ้น แล้วนอกจากสายตาหรือรูม่านตาจะสามารถบ่งบอกได้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของเราแล้วนะครับ ก็ยังสามารถบ่งบอกได้ถึงสิ่งที่คนเรากำลังปกปิด หรือว่ากำลังหลอกกันอยู่ เหมือนที่ในเพลงบอกก็สามารถสื่อสารออกมาทางสายตาเราได้เหมือนกันนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถสังเกตสายตาของคู่สนทนาของเราได้นะครับ เวลาที่เราสนทนากับใครสักคนหนึ่งเนี่ยฮะ สายตาของเราเนี่ยก็มักจะมองมองซ้ายมองขวามองบนมองล่างมองนู่นมองนี่บ้างสลับกับมองคู่สนทนาของเราไปแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งทิศทางในการที่เรามองเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงว่าเรื่องราวนั้นน่ะคุณมีแนวโน้มกำลังโกหกอยู่หรือเปล่าได้อีกเหตุผลครับนั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เรากำลังพูดแบบนี้ครับหรือว่าเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆนานาเนี่ยสมองของเราเนี่ยจะโฟกัสที่ความคิด หรือเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าแล้วก็โฟกัสที่เรื่องของเวลาเราพูดว่าเรากำลังจะพูดอะไรพูดด้วยน้ำเสียงอะไรยังไงแบบนี้เพราะฉะนั้นครับในช่วงเวลานั้นเนี่ย สายตาเราจะไม่ได้ถูกควบคุมโดยสมองแต่จะถูกควบคุมโดยจิตใต้สำนึกของเราแทนเพราะฉะนั้นมันเลยสามารถบ่งบอกได้ว่าสิ่งที่เขากำลังเล่าหรือกำลังพูดเนี่ย เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกอ่ามีแนวโน้มโกหกอยู่หรือเปล่านะครับโดยหากผู้ที่เรากำลังสนทนาด้วยอยู่เนี่ยเขากำลังเล่าเรื่องราวแล้วสายตาเขาเนี่ยมองไปทางขวาของเราหรือทางซ้ายของคนพูดเนี่ยนะครับนั่นแปลว่าเขากำลังใช้ความคิดดึงความทรงจำอยู่ในหัวออกมาเล่าอ่านั่นก็แปลว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นความจริงที่เขาเล่าออกมาเพราะมันอยู่ในความทรงจำในสมองของเขา แต่ในทางกลับกันครับถ้าสมมุติในขณะที่เขากำลังเล่านะครับ เขามองไปทางซ้ายของเราหรือทางขวาของคนที่พูดเนี่ยยิ่งถ้าเป็นขวาบนของเขาด้วยเนี่ยนะฮะนั่นแปลว่าเขากำลังใช้จินตนาการในการเล่าเรื่องราวนี้อยู่ อ่า <coughs> นั่นแปลว่าอะไรครับถ้าเราใช้จินตนาการในการที่เล่านั่นแปลว่าสิ่งที่เขากำลังพูดมันถูกแต่งเติมโดยจินตนาการของเขาแปลว่ามันมีแนวโน้มและมีโอกาสที่เขาจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด หรืออาจจะแต่งเติมเรื่องราวบางอย่างเข้าไปกับสิ่งที่เขาพูดนั่นเองครับแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าคนที่มองซ้ายหรือมองขวาจะเป็นคนที่จริงใจหรือเป็นคนที่โกหกระหว่างพูดเพราะบางทีครับเคยเจอกันไหมครับคนบางคนที่เล่าเรื่องราวบางอย่างกับเราเนี่ยแต่ว่าจ้องหน้าเราเขม็งเลยจ้องตาเราเขม็งเลยแบบนี้นะฮะคนที่เขาตั้งใจจะมาโกหกครับคุณผู้ฟัง เขาจะมีการเตรียมตัวอย่างดีเขาจะจ้องตาเราไม่กระพริบเลยแล้วก็เล่าเล่าเล่าเรื่องราวบางทีมันจ้องตาอย่างผิดธรรมชาตินะครับเพราะว่าธรรมชาติของเราเนี่ยครับเวลาเราเล่าเรื่องราวใช่ไหมเราก็จะมองซ้ายมองขวามองต้นไม้ใบหญ้ามองหน้าเราสลับกันไปเลยแบบนี้แต่ว่าคนที่เขาตั้งใจโกหกอะครับเขาจะโฟกัส เหมือนแบบพยายาม เกลี้ยกล่อมโน้มน้าวเราใจจดจ่อให้เราเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เขาพูดและเขาก็จะจ้องตาเราข่มขู่โน้มน้าวให้เราเชื่อในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ซึ่งมันเนี่ยผิดธรรมชาติอย่างมากเลยหรือว่าเขาก็อาจจะมีการกระพริบตาถี่ๆหรืออะไรแบบนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถแสดงถึงว่าเขามีแนวโน้มกำลังพูดไม่จริงหรือว่ากำลังโกหกอยู่นั่นเองครับแต่ทั้งนี้นะครับแนวทางที่พูดไปเนี่ยครับมันก็เป็นแค่การสังเกตถึงแนวโน้มในการโกหกเฉยๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสังเกตในหลายๆอย่างประกอบกันไม่ใช่แบบดูแค่ตาอย่างเดียวโดยท่าทางหลายๆอย่างเนี่ยนะครับก็ยังมีการวิจัยออกมาเรื่อยๆเลยครับถึงการโกหกหรือว่าการกังวลพูดไม่จริงอะไรแบบนี้ครับก็ยังมีออกมาให้เห็นอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาจะมีการพูดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นทำอะไรอะแอบคุยกับใครอยู่หรือเปล่า อีกฝ่ายหนึ่งเลิ่กลั่กแล้วไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้ตอบเลยเนี่ยไม่ไม่ได้ตอบใครเลยนะเนี่ยก็ก็เล่นโทรศัพท์อยู่ปกติ ไม่ได้ทำจริงๆไม่ได้คุยกับใครเนี่ยเห็นไหมครับคนที่โกหกก็จะมีแนวโน้มในการพูดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมานั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยพยายามจะโน้มน้าวให้เราเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เขากำลังจะพูดคำพูดของเขามันก็คือเป็นคำพูดเดิมเนี่ยที่อยากจะให้เราเชื่อคือ wording ประมาณนี้แล้วอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยคือเขาเนี่ยพยายามซื้อเวลาเพื่อที่จะให้สมองคิดเรื่องราวจะพูดอะไรต่อไปดีจะโกหกอะไรยังไงดีอะไรแบบนี้ครับเขาซื้อเวลาเลยพูดซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมาหรืออีกสิ่งหนึ่งที่สามารถสังเกตได้จากคำพูดของเขาเนี่ยนอกจากการพูดซ้ำไปซ้ำมาแล้วเขาจะมีการแบบพูดเกินสิ่งที่ถามอะอย่างเมื่อกี้สมมติถามว่า คุยกับใครอ่ะ ก็จะมีอาการเลิ่กลั่กแล้ว ไม่ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยกับใครเลย เนี่ยเปิดไลน์ขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็แค่เช็ค ดูว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาคุยอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมวันก่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยมันคุยกันเรื่องที่จะนัดกันไปกินข้าวของอะไรเงี้ยก็คือเลื่อนเปิดดูเฉยๆยังไม่ได้ถามเลยนะว่าเปิดไลน์หรือเปล่าหรือว่าคุยกับเพื่อนกลุ่มไหนหรือเปล่าแต่ตอบมาหมดแล้วหรืออะไรเงี้ยก็มีแนวโน้มได้ว่าเขากำลังไม่พูดความจริงหรือกำลังโกหกนั่นเองนอกจากนั้นนะครับไม่ได้แปลว่าคนที่พูดมากจะเป็นคนที่โกหกอย่างเดียวนะ คนที่ไม่ค่อยพูดก็อาจจะเป็นการโกหกเราอยู่ด้วยก็เป็นไปได้ครับคือถ้าเราสังเกตจากในหนังเวลามีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับแล้วอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่เขากระทำความผิดจริงๆเนี่ยแล้วพอถามอะไรเขาไปเขาจะแบบไม่ค่อยพูดพูดแต่ละประโยคมาพูดยากมากอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยอยู่ในสภาวะกดดันตึงเครียดหรืออะไรแบบนี้นะครับ ระบบประสาทของเราจะตอบสนองอัตโนมัติด้วยการลดน้ำลายในปากของเราลงแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกคอแห้งปากแห้ง เพราะฉะนั้นคนคนนั้นน่ะก็เลยแสดงพฤติกรรมโดยการแบบพูดไม่ค่อยออกหรืออาจจะมีการเม้มปากกัดปากก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถสังเกตได้เช่นเดียวกัน รวมถึงครับมันจะมีบางพฤติกรรมที่เรามักจะเคยเห็นคนที่แบบโกหกจะทำกันบ่อยๆก็คือยกมือขึ้นมาปิดปาก จับปากหรือว่าเอามือปิดในส่วนที่ละเอียดอ่อนเช่นจับต้นคอปิดคอปิดท้องกุมมือหรืออะไรแบบนี้ครับมันเป็นพฤติกรรมที่แสดงแล้วก็บ่งบอกถึงคนคนนั้นเนี่ยเขากำลังปกปิดข้อมูลบางอย่างหรือกำลังกังวลในสิ่งที่เขากำลังพูดออกไปเขาเลยเอามือจับปากทีนี้ครับคุณคุณผู้ฟังครับมันมีแบบทดสอบหนึ่งบ่งบอกได้ถึงว่าคุณเนี่ยมีพฤติกรรมชอบโกหกหรือเปล่า อ่าเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับทำตามไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้เอานิ้วชี้นะครับเขียนตัว Q เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ Q พิมพ์ใหญ่ที่เป็นตัว O แล้วมีขีดข้างล่างเนี่ยนะครับบนหน้าผากของตัวเราเองโดยให้เวลาห้าวินาทีอ่ะเขียนได้เลยครับ อ่าปึ๊บ แล้วหยุดนิ้วไว้ครับสังเกตดูหน่อยว่าหางของตัว Q ชี้ไปในทิศทางไหนซึ่งตัวแนวคิดนี้นะครับของผู้เชี่ยวชาญตรงนี้เขาได้ออกมาบอกว่าถ้าสมมุติคุณเนี่ยเขียนหางไปทางตาซ้ายหรือว่าเป็นในทิศทางที่ให้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอ่านได้นั่นแปลว่าคุณเนี่ยมีแนวโน้มมีความกังวลว่าคนอื่นเนี่ยจะมองคุณยังไงนั่นก็แปลว่าถ้าสมมติวันหนึ่งที่คุณจะโกหกอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณมีแนวโน้มที่จะโกหกได้แนบเนียนมากๆเลยแต่ในทางกลับกันครับถ้าสมมุติคุณเนี่ยเขียนตัว Q โดยหางมาทางคิ้วขวาของคุณหรือว่าเป็นในทิศทางที่ให้คุณเนี่ยมองหรืออ่านเองได้เนี่ยนั่นแปลว่าคุณมองโลกในมุมมองจากสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมองนั่นก็แปลว่าคุณมีแนวโน้มที่จะซื่อสัตย์มากกว่านั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นแค่แนวคิดเป็นแค่หลักการเท่านั้นไม่ได้ตัดสินว่าคุณเป็นคนโกหกเก่งเป็นคนโกหกแนบเนียนหรือเป็นคนจริงใจ มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะมาบอกว่าคุณเป็นบุคลิกภาพอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่สามารถบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคนที่จะเป็นคนกำหนดว่าคุณจะมีพฤติกรรม หรือมีลักษณะแบบไหนก็คือตัวคุณเอง เช่นเดียวกันครับกับการสังเกตสายตาท่าทางการพูด พูดมากพูดน้อยพูดไม่ค่อยออกเอามือจับปากจับคอหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาคนนั้นที่เรากำลังพูดด้วยเนี่ยกำลังโกหกอยู่เสมอไป อย่าเพิ่งตัดสินใครครับ จนกว่าจะได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงนั่นเอง เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาแสดงพฤติกรรมนั้นออกมาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาโกหกเสมอไป อย่างเวลาที่เขาแบบพูดไม่ค่อยออกเขาปากแห้งเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าเขาไม่ได้กินน้ำมาทั้งวันเลย แล้วตอนนั้นเขาเลยคอแห้งเขาเลยพูดไม่ค่อยออก ก็เป็นได้เหมือนกัน อย่าตัดสินใครคนใดคนหนึ่งเพียงแค่เราเห็นเขาไม่กี่วินาที เพราะมันดูไม่แฟร์เลยถูกไหมครับ เช่นเดียวกันเราคงไม่อยากจะให้ใครมาตัดสินเราจากสิ่งที่เห็นเราเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เราเห็นเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ และถึงแม้คู่สนทนาของเราครับ เขาอาจจะโกหกอยู่จริงๆก็ได้ แต่การโกหกเนี่ยนะครับทุกท่านครับ คือเรามักจะเข้าใจว่าการโกหกมันคือการที่เราเนี่ยหลอกลวงไม่จริงใจ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะในการที่เราสนทนากันเนี่ยการโกหกมันก็อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าเวลาที่เราพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการแบบเสริมแต่งหรือเรื่องราวอะไรเข้าไปให้มันดูเป็นการรักษาความสัมพันธ์เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ลองนึกดูครับว่าถ้าสมมติทุกคนในโลกที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ เขาพูดอะไรในสิ่งที่เขาคิดออกมาทั้งหมดเลย คุณจะสามารถรับมันได้จริงๆหรือเปล่า บางคนอาจจะพูดว่าเออรับได้รับได้ แต่ลองนึกดูครับ ว่ารับได้จริงๆหรือเปล่า เช่น วันนี้ทำผมทรงอะไรอะไม่เห็นสวยเลยกระเซาะกระเซิงผมหยิกไปหมดเลย ปาดผมก็ไม่เท่ากัน คิ้วเนี่ยเป็นปลิงเหรอ เออ เขียนอะไรก็ไม่รู้ เอาปากกาตาม้ามาเขียนหรือเปล่าเนี่ย ปากเนี่ยอย่าบอกนะว่าใครเลือกลิปสติกให้ ไม่อยากจะไปเดินด้วยเลยเนี่ย ลิปสติกสีเนี้ย ไม่สวยเลย แต่งผมทำโอ้โหเซ็ตผมอะไรไม่เห็นหล่อเลยผมกระดกกระเดิดอะไรอย่างเงี้ย คุณรับได้ไหมครับ บางทีเราอาจจะรับไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเลยอาจจะมีการ เอ่อ อันนี้เป็นภาษาที่บ้านแม่ละกัน แม่ชอบใช้คำว่าโกหกขาว เออ คือเป็นการโกหกที่ทำให้อีกคนรู้สึกดีขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ส่งผลต่อความรู้สึกทางใจของเขาด้วยนะครับ ซึ่งการโกหกเนี่ยครับ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนกาวที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็รักษาความสงบสุขของโลกใบนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับ เหรียญเนี่ยมันมีสองด้าน บ้านยังมีหลายประตู คนเจ้าชู้ยังมีหลายใจ แล้วทำไมการโกหกจะมองหลายๆมุมไม่ได้ถูกไหมครับ อ่า แต่สุดท้ายแล้วความจริงใจก็ยังเป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกต้องการอยู่ดีนะครับ อย่าใช้คำโกหกมาเป็นข้ออ้างในการทำผิดนะครับ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างคุณด้วยนะครับ แล้วพบกับข้อคิดดีๆ ได้ที่ Psytory Podcast เข้าหูซ้ายทะลุหูคุณ ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แบบนี้ในทุกๆ สัปดาห์ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจดีๆ ให้เราได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย